การทำงานด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยความตั้งใจและเอาใจใส่ศึกษานั้น เป็นการพัฒนาบุคคลให้มีคุณภาพสูงขึ้นโดยแท้ และบุคคลที่มีคุณภาพอันพัฒนาแล้ว ย่อมสามารถจะพัฒนางานส่วนรวมของชาติให้เจริญก้าวหน้าได้ดังประสงค์ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รายงานสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลา 6 เดือน โรงเรียนบ้านตอแล ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลแม่ดง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส ศูนย์เครือข่ายแว้งพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต 2 เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 96 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 18 คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวนิฟาตอนะ นิและ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตอแล วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปี 2570 โรงเรียนบ้านตอแลเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม มุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ได้มาตรฐานการศึกษา มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษ 21 สร้างครูมืออาชีพ โดยใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เป็นสถานศึกษาปลอดภัย บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมด้วยหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงสร้างการบริหารของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตร โดยมีการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและชุมชนทราบ มีการจัดทำคำสั่งคณะกรรมการบริหารหลักสูตร คำสั่งคณะกรรมการปรับปรุงหลักสูตร วางแผน ตรวจสอบ ทบทวน พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และสังคม ส่งผลให้ครูมีการนำหลักสูตรไปใช้ ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนานักเรียนตามมาตรฐานการศึกษา ครูผู้สอนมีการศึกษาแนวทางการจัดการเรียนรู้ ออกแบบและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ผ่านสื่อและวิธีการที่หลากหลายตามความสนใจของผู้เรียน ส่งผลให้ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีเครื่องมือการวัดและประเมินผลอย่างชัดเจน ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT มีคะแนนค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบ 3 ปีการศึกษา ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT มีคะแนนเฉลี่ยรวม 2 ด้าน ปีการศึกษา 2566 สูงกว่าปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 3.82 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น 2.29 และรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มขึ้น 0.5 มีการส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน สนับสนุนครูสร้างนวัตกรรมการสอนเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ครูมีความสามารถในการผลิตสื่อ นำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ มีแผนการนิเทศภายใน แบบบันทึกการนิเทศ มีกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สะท้อนผล เพื่อหาแนวทางในการพัฒนานักเรียนให้ดียิ่งขึ้น มีการกำกับ ติดตาม ประเมินและรายงานผลการดำเนินงานอย่างชัดเจน โดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ส่งผลให้มาตรฐานที่ 3 ด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ประเด็นพิจารณาการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการปฏิบัติจริง การตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพสถานศึกษา มีผลการประเมินสูงกว่าเป้าหมาย มีการศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์และวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยการส่งเสริมให้ครูผู้สอนจัดทำวิจัยหรือนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนานักเรียน ร่วมกันออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จัดทำสื่อประกอบการสอน และร่วมกันสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ในทุกๆ ด้านที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โดยการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำมาตรฐานการศึกษา จัดทำประกาศกำหนดมาตรฐานการศึกษาและกำหนดค่าเป้าหมาย และจัดทำรายงานการประเมินตนเอง SAR โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาและรายงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ และเป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ จนได้รับรางวัล IQA Award ระดับดีเด่น เกิดประสิทธิภาพ และได้รับความเชื่อมั่นจากสังคม องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีการแต่งตั้งคำสั่งปฏิบัติราชการของครูและบุคลากรทางการศึกษา บริหารกิจการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้วยการกระจายอำนาจเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการดำเนินการจัดการศึกษา นำหลักธรรมาภิบาลมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ มีการประชุมวางแผนร่วมกับครูและบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินการตามแผนงาน โครงการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อให้การจัดการศึกษามีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา โดยการจัดกิจกรรมการเพิ่มศักยภาพด้าน ICT จัดอบรมให้ความรู้การใช้แอปพลิเคชันในการจัดทำวิดีโอประกอบการสอน สนับสนุนส่งเสริมครูและบุคลากรทุกคนเข้าร่วมประชุม อบรมตามความสนใจ เพื่อให้ครูมีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และทักษะการใช้เทคโนโลยีด้วยวิธีการต่างๆ ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนา มีทักษะและสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ มีการบริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อปลูกฝังและส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และจัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมสมรรถนะสำคัญให้กับผู้เรียน โดยมีการติดตามและประเมินผลการพัฒนาผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อตรวจสอบความก้าวหน้าและปรับปรุงกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ส่งผลให้นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีผลการประเมินสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่ในระดับดีเพิ่มขึ้น มีวิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนทั้ง 5 ขั้นตอนอย่างครบถ้วน โดยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอก มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนำนวัตกรรม TL Care Model มาขับเคลื่อนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาตรงตามศักยภาพ ดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง ถูกวิธี ทันเวลา นักเรียนมีความสุข มีทักษะชีวิต รักครู รักโรงเรียน ดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการและเลขานุการของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาภาคเรียนละ 2 ครั้ง โดยจัดทำรายงานการประชุมและแจ้งมติที่ประชุมให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบ องค์ประกอบที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐานเพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีการนำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ ติดตาม และรายงานผลการดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติการประจำปี ส่งผลให้โรงเรียนสามารถขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ สร้างหรือนำนวัตกรรมเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้รูปแบบ PDCAS Model ได้นำแนวคิดที่เกิดจากการบริหารวงจรคุณภาพ PDCA และนำทฤษฎีระบบมาใช้ในการบริหารจัดการ ภายใต้การบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถานศึกษา นำไปสู่ผลลัพธ์ คือสถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คู่คุณธรรม นักเรียนดีเก่งและมีคุณภาพ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการสร้างหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต มีการสร้างการมีส่วนร่วมและร่วมกันทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากชุมชน และภาคีเครือข่าย ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการเข้าร่วมอบรมสัมมนาทางวิชาการ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาต่อยอดในการพัฒนาสถานศึกษา ครู และนักเรียน เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น มีส่วนร่วมและมีภาวะผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษา มีการสร้างเครือข่ายกับโรงเรียนอื่น ๆ และหน่วยงานการศึกษา เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ส่งผลให้ครูได้ระดมความคิดและหาวิธีการใหม่ ๆ เพื่อปรับปรุงการสอน และขับเคลื่อนความสำเร็จของนักเรียนร่วมกัน มีการนำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน ดำเนินการสร้างและสนับสนุนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินงานผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และการจัดการความรู้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ และสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการสร้างการมีส่วนร่วมและร่วมกันทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ส่งผลให้ผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ ดังนี้ ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอบคุณมากค่ะ